ทุกกำลังใจนะคะ เสียงมันเงียบนะคะ วันนี้ก็เลยขอขึ้นไลฟ์เก็บไฮไลท์หน่อยนะคะ สวัสดีทุกท่านขออนุญาตทักรวมนะคะ จากพี่สาวสตอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวด้านนอกเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิวด้านนอกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาวิวด้านนอกกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นวิวด้านนอกที่ทำงานนะคะ กำลังใจจากพี่สาวกมลรัตน์จากเพื่อนหนุ่มนะคะ พี่ไข่น้อยหัวร้อนหน้าเขียวอย่างเดียวเลยนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณพี่ชิดนะคะกำลังใจ สตอรี่ข้างทางสวัสดีครับ จากพี่จ๋านะคะกำลังใจรัวๆจากพี่สาวกมลรัตน์ขอบคุณนะคะ พี่ชิดครับจากพี่ไข่นะคะ คุณราศีไว้ไหว้จากพี่แฟร์นะคะ คุณหนุ่มราศีสวัสดีครับ จากพี่จ๋านะคะ สวัสดีมารวมทั้ง7ท่านนะคะ จากเพื่อนหนุ่มนะคะกำลังใจจากพี่แฟร์นะคะ สวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะคะ จากแม่อัดนะคะ ดีครับพี่จ๋านะคะ จากเพื่อนหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะคุณย่านะคะ จากลุงป้านะคะกำลังใจจากเพื่อนหนุ่มพี่อัดและพี่จ๋านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอัชราครับจากพี่ไข่นะคะกำลังใจจากพี่ไข่นะคะรัวๆนะคะ จากเพื่อนหนุ่มขอบคุณนะคะ เก็บไฮไลท์ใช่ๆเก็บไฮไลท์ไม่มีเวลาไลฟ์นะเพื่อนหนุ่มต้องเก็บไฮไลท์ลงนะคะ สวัสดีทุกท่านย่าจอดต้มข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณย่าจอดได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กำลังใจจากพี่ชิดนะคะ ตัวเหมือนฝนจะตกเลยเนาะ ใช่ๆพี่จีมืดนะคะ มืดมาแล้วนะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ ฝนมันจะตกช่วงเลิกงานพอดีนะคะพี่จี ตกช่วงเลิกงานพอดีนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แต่ก่อนจะตกตอนเที่ยงเนาะจะลุยน้ำไปซื้อกับข้าวนะคะ ถ้าตกตอนเที่ยง ถ้าตกตอนเย็นโอเคหน่อยนะคะ เราจะได้กลับบ้านก่อน สวัสดีค่ะน้องวิบนะคะ แม่บพ่อพรแม่ใบขอบคุณนะคะ อากาศเหมือนทางบ้านพี่เลย เวลานี้ใช่ค่ะพี่จีเหมือนกันเลยนะคะแม่จีครับจากพี่ไข่เต่านะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ไข่เต่าขนมาให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยพี่ไข่ขอบคุณนะคะ พี่น้ำอ้อยขอบคุณนะคะกำลังใจรัวๆดีครับพี่ชิดนะคะ จากเพื่อนหนุ่มนะคะเลิฟ39นะคะ พี่รีวายมาให้อีกบ้านขอบคุณนะคะ พี่รีวายหรือพี่จ๋านะคะ ตัวแทนน้องยูยี่หรืออาหมวยไชน่าทาวน์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจรัวๆเลยนะคะ พี่สาวกมลรัตน์สวัสดีทุกท่านครับ จากพี่รีวายนะคะ พี่ไข่ให้กำลังใจรัวๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณรีวายครับนะคะ จาก พี่ไข่นะคะกำลังใจรัวๆจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณนะคะ ใช่จะตกตอนลูกค้ากำลังจะเข้าตลาดนี่แหละ ใช่ๆพี่จีช่วงนี้นะต้องดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะจากแม่น้องนะคะ สวัสดีค่ะมาอีกบ้านค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่มันนี่มาให้อีกบ้านนะคะ เพื่อนหนุ่มก็หัวเราะ หัวเราะอะไรเนาะเพื่อนหนุ่ม 42 ขอบคุณนะคะ พี่มันนี่ แม่น้องสวัสดีครับนะคะ จากพี่รีวายนะคะ สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ จากพี่น้ำอ้อยเนี่ยก่อสร้างกำลังเริ่มทำงานนะคะ ก็จะมีเสียงนะคะ มีเสียงนิดหน่อยนะคะ มีลมนะคะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าจะมาช่วงนี้พอดีนะคะ คุณไข่นุ้ยสวัสดีอีกรอบนะคะ จากพี่รีวายนะคะ <coughs> คุณมันนี่นะคะ สวัสดีครับ จากพี่รีวายนะคะกำลังใจจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ ลมแรงนะคะ ใช่เพื่อนหนุ่มนี่ก็คือ มันจะเตือนลมฝนนะคะ ลมฝนมานะเพื่อนหนุ่ม กำลังใจจากพี่ไข่ขอบคุณนะคะกำลังใจจากพี่สาวกมลรัตน์นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ไข่นะคะ พี่ไข่เอาให้ถึง100ไลค์หรือเปล่าพี่ไข่ <laughs> คนมากี่บ้านพี่ไข่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะคะกำลังใจนะคะ นานทีนะคะ หนูวิบจะได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ถ้านั่งงานเสียงดังก็ขึ้นไม่ได้นะคะ กลัวเพื่อนๆ จะ แสบแก้วหูนะคะแต่เวลาลูกหมูหรือว่าไฟเบอร์เขาปาดนะคะ ปาดเหล็ก หรือว่าเขาเคาะปูนเนาะมันจะเสียงดังนะคะ จะรบกวนพี่ๆนะคะ ก็ไม่อยากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่เงียบ เพราะขึ้นหน้างานก็มีปัญหานะคะ ถ้าขึ้นหลังเลิกงานช่วงนี้กลับไปก็ทำนู่นนี่นั่นก็มืดแล้วนะคะ ก็เอาเวลาไปหาเพื่อนๆด้วยนะคะ เราก็ต้องแบ่งเวลาเนาะ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ